กนกวรรณขอเกินกล่าว ขอฝากเสียงเจื่อยแจ้วขอพรให้ผู้เกษียณ ขอ กราบขอพรเทพไทยและอินพรหมยมราชขอให้หลิงลังกำละลงพื้นเจ้าแผ่นดิน มาอวยพรให้ท่านคุณพี่พีเนอทั้งหลาย ทั้งผอผู้เป็นนายที่เกษียณในวันนี้ ขอให้สุขีมันเสมอมันเครือเก่า ขอให้เน่าสืบสร้างเมืองบ้านในอยู่เย็น ขออย่าเข็นเว้นอย่าต้องความมองใจให้ออกห่างโอ้ยหนอภัยพญาถ่ายให้กายเว้นเป็นทางนี้ นับตั้งแต่เดือนนี้ลูกศิษย์พี่นอคงเหงา คงสบเศร้าไปโดน จังสิทำน้อยใจใด คือถาไปคือเจ้าพออเฮา กะบ่แม่น ขอเบาแทนสิทธิ์หน่อยหน่อยคงพ้อยเศร้าเมื่อห้างนี้ คุณความดีที่เคยสร้างโปรดนำทาง ทุกทุกท่าน สุขสำราญอยู่อย่างเน่าบ้านแม่นอยู่ยืน พวกน้องๆอยู่พี่นะยึดหลักพี่เป็นแนวทางนำความดีสาสางต่องานในสารไว้แนวใดดีสิปักใส่ลูกหลานไทย สิคงอยู่ คุณธรรมสิซอยอยู่องค์กรไว้ใหญ่เสมอบ่เพอเลอไปเล่นนำแนวทาง มาสานต่อ พี่อยู่ใสกะสิพอสัน พี่อยู่ใสกะสิพอ เสียงดังก่องละกอไผขอให้ว่างใจได้เดินทางไกลขอให้มวนเด้อพี่เด้อขอเชิญชวนพี่น้องสัญญามันละต่อกัน อีกทั้งขอกราบก้มขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งมิ่งทั้งมิ่งขวัญจังหวัดพอภาษาผู้เนายัง อีกทั้งเทพท่อนไทยเน่าสถานที่เฮาอยู่ ขอให้มาสวยอยู่น้ำทันกูสุคน ขอให้กลับเมื่อบ้านเกษมสารทุกทุกท่าน
สาธุ
จนตราบนานแสนนานบ่มีภัยมาเกี่ยวของของท่าน ให้อยู่เย็นโอ้โอ้โอยโอยโอ้โอยละนา
เออ โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดโอ้ย
คุณค่ะพี่ ของปีนะ ของพี่เดี๋ยวน้องทายไปก็น้องจะแต่งค่ะเป็นก่อนล่ำน้องแต่ง
แสดงว่าผู้กองทางหลวงนี่ ไม่ได้ไม่ได้แฟนครูแล้วเป็นแฟนหมอลำแล้ว
ค่ะแต่งตอนเที่ยงอยู่ค่ะ
ว่าจะไปอ้างไอ้นิด
แต่งตอนเที่ยงอยู่